อ่ะ Hello World สวัสดีครับผมที่สื่อช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV นะ Of World กับรายการ ROV เจมพาเกือพูดมากปากเม้นเข้าไปในเว็บเลยแล้วกัน ในต้นคลิปครับผมเนาะก็ผมได้ทำการสุ่มคร่าวๆนะผมต้องต้องขอโทษนะที่ผมสุ่มก่อนนะ ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับผมเนาะก็ชั้นแรกนะผมก็ปกติครับก็ได้เป็นรูปโปรไฟล์ธรรมดา ชั้นที่สองนะผมก็ คือห้องเดียวจบเลยนะครับผม ส่วนชั้นที่สามนะครับผมเนาะก็เกือบจะเหมาทั้งชั้นเลย และชั้นที่สี่ครับ มาดูสิครับว่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าคูปองเนี่ย จะขึ้นชั้นหกและขึ้นชั้นหกเนี่ยจะได้ skin อาซึนะหรือเปล่า อ่าครับผมเนาะผมก็จะทำการสุ่มแบบส่งท้ายละกันนะผมเนาะก็ขอโทษด้วยที่ช้าเกินไปนะผมโอเคเนาะก็เดี๋ยวอาจจะมีการเล่นแบบ featuring กับพี่คนใดคนหนึ่งหรือว่าเพื่อนของผมนะครับผมเนาะก็คือ combo กับคิริโตะกับอาซึนะนะครับผมไม่รอเสียเวลาไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม เก้าสิบเก้า คูปองมาดูสิครับว่าจะได้หรือเปล่า เราไปข้างบนแล้วกัน เราไปข้างบนแล้วกันเลย สาม สอง หนึ่ง อ่า ได้จริงด้วยครับผม เกือบเหมาทั้งชั้นครับ อีโมจิอะไรของเธอยะเถาะหยอกหยอกหยอกครับผม ผมไม่ใช่เป็นตุ๊ดนะ ผมชายแท้ครับผม โอเค ชั้นที่ห้าแล้วครับผม เฟทัลอะไรสักอย่างนะครับผม ชั้นห้า โอเค เราตรงกลางแล้วกัน ตรงตรงวงกลมนะสมีวงกลมอะไร มันโยแป้งโยคีครับผม ไปครับผม สาม สอง อือหือ แม่ง เหมือนเดิมตามเคยได้เช่าครับผม เช่าเอฟเฟกต์สังหาร เออ รางวัลผมลืมบอกไป รางวัลครับผมเนาะ ก็จะมีกรอบโปรไฟล์ มีอีโมจิแง่แง่อีโมจิโกรธแล้วนะ กล่องท่าเต้น อาซึนะหนึ่ง อาซึนะสอง เอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์ฆ่า แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผม แล้วก็อีโมจิอะไรของเธอ แล้วก็รูปโปรไฟล์แอนิเมชันนะครับผม แล้วก็ skin อาซึนะพร้อมกรอบโปรไฟล์นะครับผมนะ โอเค ต่อไป สี่สิบเก้า คูปองครับ ไปครับผม จะได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ ทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ย เน็ตหลุดปะเนี่ย เฮ้ย จะป้าตีโทษทำไมมันช้าจังเลยครับผม โอ้โห แม่งช้าแล้วก็แม่งก็ไม่ได้สักทีครับผม เอฟเฟกต์สังหารแบบเช่าครับผม อ่า กี่คูปองแล้ววะยี่สิบเก้า สี่เก้า เก้าสิบเก้าครับผม ไปครับผมไปทางล่างขวามือแล้วกันนะครับ จะเหมาไหมได้เอฟเฟกต์แบบถาวรเลยครับผม แบบถาวรเลย โอเคครับผม ไม่ เออโอเคถูกแล้ว โอเค โอ้โห แม่งเอ้ย จะหมดแบบนี้ผมก็ไม่อยากจะหมดอะไรกับมันเยอะๆนะครับผม จังหวะนี้ไปครับผม บนขวามือ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ผมว่านะ อาซึนะแม่งได้ยากกว่าคิริโตะอีก ผมไปบนซ้ายแล้วกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองครับ โอ้โห เหมาทั้งชั้น ป้าทีโท ป้าทีโท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เหมาชั้นสุด โอ้โห แล้วแม่งเหมาชั้นห้าด้วยประเด็นน่ะ โอ้โห แล้วชั้นที่หกครับผม ทางลาเต้บอกว่ามันอ่านว่า Skull Ripper ครับผม ขอโทษด้วยครับผม ขอโทษขอโทษที่พูดแบบนั้นนะครับผม ตอนแรกพูดสกู แต่ว่าเป็นเรียกเรียกว่าสเกลนะครับผม Skull Ripper นะครับผม ไป ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คูปอง ผมว่าต้องมีเติมเพิ่ม อืมอะไรกันครับเนี่ย เอฟเฟกต์ถาวรด้วย โอ้ ได้เอฟเฟกต์ถาวรนะครับผม โอเค เราก็ลองลุ้นละกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า เราถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูคิริโตะนะ คิริโตะผมเนี่ย สุ่มตรงบริเวณข้างล่าง เราสุ่มข้างล่างแล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มา เก้าสิบเก้า คูปอง โอ้โห มึงเปลี่ยนรัศมีวงกลมอีกแล้ว แม่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซะจริงๆครับพี่ แม่ เราไปบนขวาแล้วกัน ไป โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เออเฮ้อเหลืออีกห้าห้องครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จังหวะนี้ครับผม เกลือแน่ๆ ไม่ลองไม่รู้ครับผม จังหวะนี้ เราไปทางซ้ายแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง อาซึนะจงมา ปึ้ม อืม ช้าเหลือเกินนะมึงเนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เมาผมว่าเมาทั้งชั้นแน่นอน จังหวะนี้ ผมว่าเมาทั้งชั้นแน่นอน โอเคครับผมนะ เดี๋ยวไปเติมเกมสักแป๊บหนึ่งนะผม ไม่พอจริงๆครับ โอเค สักครู่นะครับ อ่ะ มาครับผม เก้าร้อยสี่สิบหก คูปอง ผมเติมเผื่อแค่สามห้องพอ เผื่อจะไม่ได้เหมาทั้งชั้น ไปครับผม มีคนบอกผมนะครับว่าให้ไปสุ่มทางร่างซ้ายมือ ได้จัดให้ครับผม ร่างซ้ายมือครับ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ขอย้ำนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ไปครับผม จะเหมาหรือไม่เหมามาดูกัน ผมว่าเหมาชัวร์ไหม ผมว่าเหมา บอกเลย เหมาแน่นอน เออ มาเหมาแน่นอน ทำไมมันโดดช้าจังวะ เฮ้ย อย่านานดิ โอ้โห คุณไม่ทันกัดคำ ผมว่าต้องเหมาแน่ๆเลยวะ ล่างซ้ายไม่ใช่ครับผม ใครบอกผิดนะ อย่าให้รู้นะ โอเค มีคนบอกว่าให้ไปบนขวา ได้จัดให้บนขวา ไปครับผม บนขวามือจะได้หรือเปล่าครับ เอาไงครับ จังหวะนี้ จัดได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ได้ ผมว่าเหมา เหมาแน่ๆ <laughs> ช้าจริงๆครับผม แหม โอ้โห ไม่ใช่ครับผม มันไม่ใช่ครับผม ผมว่าบน เนี่ย เดี๋ยวมีคนบอกว่าเนี่ยบนซ้ายพี่ บนไอ้ล่างขวาพี่ เอาไงครับเนี่ย ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งรัชดาบนตัก โอเค ไปล่างขวาแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง อาซึนะ จงมา หมุนติ้วๆมากเลยบอกเลย <laughs> หมุนติ้วๆบอกเลย นั่นไงครับ จังหวะนี้ <laughs> กูว่าแล้ว เหมาทั้งชั้นครับ จังหวะนี้ ไปเติมแป๊บหนึ่ง อ่ะ เติมเอาสักทีครับผม เหมาชั้นครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดไปเลยครับผม skin อาซึนะนะครับผมนะ พร้อมกับโปรไฟล์นะครับ โอเค โดยรวมแล้วผมจากชั้นหนึ่งถึงชั้นหกที่ผมได้ทำการสุ่มมานะครับผมก็ราคาตามดังนี้เลยครับ ตามดังนี้แล้วผมคิดคำนวณเลขครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับอ่า skin ของอาซึนะ Lightning Flash นะครับผมเนาะอ่านผิดขอขอโทษด้วยกัน โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะสำหรับ skin อาซึนะนะครับผมโอเคครับผมก็จบสำหรับ อาร์ วี เอส SAO ทั้งคิริโตะและอาซึนะนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ อาร์ วี เจ เอ็ม พาเกลือนะครับผมก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับ ใครชอบมากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันลาไปก่อนครับ See you again next time บ๊ายบายครับ อ้าวอ้าวหายไปไหนวะ นี่ผมว่าผมว่าผมว่าเซิร์ฟแม่งแม่งเซิร์ฟมันมีปัญหา แม่ของรางวัลนึกว่าอาซึนะหายนี่ครับผมอยู่นี่ครับผม Lightning Flash อาซึนะนะครับผมเนาะ skin ที่ สองร้อยสี่สิบสอง โอเคครับผมก็สำหรับ อาร์ วี เจ เอ็ม พาเกลือข้างหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามคลิปถัดไปได้เลยนะครับ See you again next time นะครับผมสำหรับจบของ skin คิริโตะและอาซึนะครับ